จากแนวคิดที่ว่าจินตนาการคือจุดเริ่มต้นของพลังแห่งการสร้างสรรค์สำหรับเยาวชนไทย กลุ่มบริษัท ฮอนด้า ในประเทศไทยจึงได้จัดโครงการ Honda Asimo Super Idea Contest ขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเป็นเวทีประลองพลังฝันพลังจินตนาการของเยาวชนไทย โดยแบ่งออกเป็นสองระดับ นั่นก็คือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เริ่มประลองพลังฝันพลังจินตนาการในรอบแรก My Dreams กับการส่งผลงานกระดาษแห่งจินตนาการ
อันนี้ชอบตัวฟัน
ชอบเป็นยังไงอ่ะ
เอาไว้เอาไว้
ไว้เอายก ไอ้นี่สารพัดประโยชน์ป่ะ
เออเขียนไว้
เอาอันนี้กับอันเนี้ย ถ้าถ้าถ้าเลือกได้เสียงเดียว
เพื่อมุ่งหน้าสู่เป้าหมายในรอบต่อไป My Dreams Come True ซึ่งในรอบนี้เองที่กระดาษจินตนาการจะกลายร่างเป็นแบบจำลอง
ไว้แข่งระบบการเคลื่อนที่ สอง เรดาร์ตรวจจับสถานที่ที่มีแก๊สพิษค่ะ
ได้กับคุณกำจัดวิกฤตในน้ำของผมนี้ใช้พลังงานหมุนเวียนหมุนบนและพลังงานแสงอาทิตย์
มันต้องใช้ได้แค่คนเดียวคนอื่นใช้ไม่ได้ค่ะ
เราลองมาดูส่วนประกอบของจุลินทรีย์อัจฉริยะกันนะครับพัดมาพัดแล้วมันก็จะกลายเป็นพลังงานใช้ไปต่อไป เรื่อยๆครับ
ผมเตรียมตัวมาดีเลยครับวันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้เชียร์เจนนี่ด้วยนะคะ
จากความมานะทุ่มเท ทุกหยาดเหงื่อแรงกายเพื่อเป้าหมาย สู่การได้เป็นเจ้าของผลงานจินตนาการที่ยอดเยี่ยมของประเทศไทย ซึ่งผู้ชนะเลิศทั้งสองระดับจะได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสูงสุด นั่นก็คือ โล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมทั้งได้ไปเปิดโลกจินตนาการด้วยการทัศนศึกษาที่ต่างประเทศ กลุ่มบริษัท ฮอนด้า ในประเทศไทย ได้ให้การสนับสนุนโครงการอย่างต่อเนื่องมา หก ปีแล้ว เป็นผลให้ก่อกำเนิดผลงานพลังจินตนาการจากเยาวชนไทยทั่วประเทศมากกว่า สองแสน ผลงาน และจะไม่หยุดยั้งเพียงเท่านี้ เพราะเวทีประลองพลังฝันพลังจินตนาการได้กลับมาอีกครั้งกับ Honda Super Idea Contest ปีที่ เจ็ด สนุกสร้างสรรค์ฝันสร้างโลก